เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Tokyo Ghoul Awakening อีกแล้วนะครับ เราก็ดูเวลาตอนนี้เป็นเวลา ตีห้ายี่สิบนาทีนะครับ ก็คือตัวใหม่ได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็รีบเข้าเกมแล้วก็ล็อกอินแล้วก็อัดวิดีโอเลยนะครับ ก็ ตัวใหม่ก็มาแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นพี่ของอ่า พี่ของโทกะนะครับ ก็เป็น ชื่อตัวนี้เลยครับ คิริชิมะ อายาโตะนะทุกคนบอกเลยว่า meta สีแดงกำลังจะมาแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ คลิแรงจัดๆนะครับ ผมก็ต้อง อย่างน้อยก็ต้องได้สักสามดาวอ่ะถึงจะเก่งนะครับ ตัวนี้ก็ หลังจากที่เข้ามามันก็อัปเดตหลายๆอย่างนะครับ ก็จะเป็นอ่า นี่เลยนะครับก็ ตู้กาชาเออตู้กิจกรรมเนาะนี่ก็จะเหมือนเดิมเลยแลกตั๋วกาชา ในกาชาก็จะมีตั๋วให้แลกนะครับ แล้วก็ รอบนี้มีภารกิจพิเศษด้วย แล้วแจกเพชร แจกตั๋วกาชาด้วย โอ้โห จะเยอะไปไหนครับ นี่รับโชว์ไปทีนึง แล้วก็จะมีอ่า กิจกรรมล็อกอินนะ ก็จะได้ไอเทมนี้มา นี่ทุกคน แล้วก็มีโอกาสที่จะได้นะ เอส เอส อาร์ บอกเลยว่า ดี เดี๋ยวเรามาลุ้นนี่ก่อนเลย สองอัน แต่ผมคิดว่าไม่ได้แล้ว อืม แต่ได้ทรัพยากรอย่างนี้ก็คุ้มนะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็มาเริ่ม ตัวหลักกันเลยดีกว่านะ ก็ ผมหวังว่า เจ็ดสิบ ใบอ่ะ ขอได้สักตัวเดียวพอครับ ไม่หวังอะไรเลย ขอตัวเดียวพอ สำหรับตัว limited ตัวนี้นะ หล่อเท่ซะด้วย เดี๋ยวเราไปล้างเกลือกับตู้คาร์นิวัลเลย เพราะว่าตู้นี้ผมก็อยากได้อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราล้างเกลือตู้นี้ก่อนนะ นี่เขาเรียกว่าล้างเกลือเหรอวะ เรียก เรียกว่าอยากเปิดแล้วกัน เพราะว่าผมอยากได้อาริบาชิโซหนึ่งดาวนะ ก็จัดไปเลย อืม โอเค ไม่ได้ลุ้น ไป บาย ไม่น่าเปิดเลย โอเคมา เราล้างเกลือเสร็จแล้วนะ ก็มาอยู่ตู้หลักเลยดีกว่า เจ็ดสิบใบ เจ็ด multi เริ่มที่ multi แรกครับทุกคน multi แรกอาจจะมาเลยก็ได้ ใครจะรู้ใช่ไหมล่ะ อืม นี่ไง นี่ไงทุกคนผมบอกแล้วว่า ระดับผมอะนะ ก็ อืม multi เดียวก็พอแล้ว ใช่ไหม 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 ก็มาแล้วอะ ทุกคน แต่ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเกมวะ ผมลืมใส่เสียงเกมเหรอ ผมก็บอกแล้วว่า อืม ระดับผมก็สิบใบก็พอนะ เออ ก็แบบไม่ต้องใช้เยอะแล้วมาตัวแรกเลย ที่จริงผมเปิดใบเดียวก็น่าจะได้แล้วนะ เหี้ยแม่งโคตรแอกอะ โอ้โห เดี๋ยวผมไปเปิดเสียงเกมแป๊บนึงนะ โอเค เมื่อกี้ผมลืมเปิดเสียงเกมแล้วก็ จังหวะนี้ผมก็ได้มาแล้วนะตัวหนึ่งก็ ถ้าจะให้สองตัวก็ไม่ได้ว่านะ สองตัวติดเลยก็ได้นะ อืม ได้คือจะเอาสองไง ได้คือจะเอาสองก็ นี่ไง ขาวจั๊วะไปที โอเค มัลติที่สาม ขอหน่อย ขอสักดาวหนึ่งเออแบบชื่นใจอ่ะแบบ เออ อย่างน้อยก็แบบได้ดาวหนึ่งก่อนงี้ ไม่เอาเหมือนตู้ที่แล้วได้ไหม ตู้ที่แล้วเกลือนะ โอ้โห แบบพอได้ตัวแรกมาปุ๊บก็จากนั้นก็ไม่ได้เลยอ่ะ เงี้ย แบบ พอละ อีกสี่มัลติสุดท้ายนะ ผมจะไม่ใช้เพชรเปิดนะ เพราะว่าเพชรผมจะเอาไปเปิดคานิวัลนะทุกคน ก็ ตัวมีแค่นี้แหละ ก็จัดไป มัลติที่สาม เริ่ม อื้อหือ ไม่ได้ลุ้นเลยว่ะ ไม่ได้ลุ้นเลยทุกคน โอ้โห มัลติที่สี่เมื่อกี้ แล้วก็นี่ ต้องดูก่อนนะว่ามันมีคำพูดอะไรบ้าง เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนว่าคำพูดของเขามีอะไรบ้างนะ นี่มาเลย กดไปที่ตัวที่ชอบนะทุกคน
力の優劣です。
ในโลกใบนี้
この
รสชาติเยอะมากจริงๆ
何おい、何世界は力だ。
บอกเลยว่า ขออีกตัวนะ
物事は力だ。
ขอร้องละ ขออีกตัวนึง เกม ถ้าอยากอยู่ด้วยกันนานๆก็ขออีกตัวนึงได้ไหม ฮึบ มา โอเค ขอร้อง อย่าหลุดเลท ขอแค่อย่างเดียว ไม่ขออะไรเกม อย่าหลุดเลทนะ ขอร้องละ โอเคน้องคนนี้ก็ดีครับทุกคนก็ปั้นอยู่แต่แบบ เฮ้ยแต่มันเข้าตู้แล้วเหรออยู่ในตู้ limited เหรอเดี๋ยวดูดิ เฮ้ยผมไม่คิดว่ามันมีอยู่ด้วย โอ้เขาเอามาใส่ตู้ limited แล้วแล้วระดมธรรมดา มีปะ ตู้ธรรมดาไม่มีแต่ไปอยู่ในตู้ limited แทนโอ้โห แต่ ถามว่าตัวได้ใช้งานไหมได้ใช้แต่แบบ พี่อยากได้ตัวใหม่มากกว่าหนู มาเลยสอง multi ติดติด multi บิกิแค่อาจจะหลอก แต่ multi นี้ บอกเลยว่าพี่มาของจริง โชว์ไปรสชาตินี่มันแย่จริงๆ หรือว่าในโลกใบนี้อ่ะ ไม่ใช่ไอ้เหี้ยไม่ใช่มึง ไม่ใช่มึงเว้ย ไอ้เวร รุนเลดยับเลย โอ้โห multi สุดท้ายท้ายที่สุด อืมไม่ได้ลุ้นเลยด้วยซ้ำไป ไม่มีคำว่าลุ้นเลย อืม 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 ก็ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะทุกคนก็ นี่แล้วผมก็ได้ไปทำการปั้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่คือบอกเลยว่ายังไม่ได้ปั้นสดนะทุกคนเพราะว่า อุปกรณ์เฉพาะก็ยังหาไม่ได้นะ แล้วก็แบบ ศักยภาพก็ยังไม่ได้ปลด ช่วยเหลือก็แบบ ยังอัพไม่เต็มนะก็พลังก็อยู่ที่เจ็ดหมื่นห้านะก็โอเค แต่ก็อยากได้หนึ่งดาวนะแต่เพราะว่าเรา ผมไม่มีตั๋วกาชาแล้วไงแล้วก็ยังไม่ได้ฟาร์มเพิ่มนะก็ แค่นี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะอืม สิบใบได้แล้วก็แบบ ออกตัวแรกอะทุกคนก็อืม ไม่มีอะไรจะพูดมากนะก็ ยังใช้คำว่า ช่องนี้ก็ยังสิบใบก็พอนะทุกคนยังไม่เกินยี่สิบใบในการใช้การันตีเลยนะครับจากตู้นี้ <laughs> ก็คือแบบสิบใบได้สิบใบได้ สำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ